เจอว่าเจอว่าเจอว่าไอ้เหี้ยมาดิมาดิหนึ่งหนึ่งกับแคทอุ้มมาดิมาดิมาดิ มึงกูอ่ะมาดิน้องไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะเจอได้แหละเอาเลยเลยเลยสวย บอกไว้การรู้สึกดูว่าไม่ใจนาทิพย์กับผมบ่ใช่ไปที่เธอไม่บอก ไม่เอาวะแคชโนบอย ไม่เอาวะแคชโนบ อย ไม่เอา แคชโนบอย ไม่เอาแคชโนบอยกับเคบกำ อันนั้นไม่ได้มาทมมาดำมันไปกันมากันแฟนระยำ
83595 นิ่งแล้วนะอยู่บนเขา
ไปกันตอนไปกันตอนมาดำมันจะเป็นไงจะเป็นกายไปตายไปซิกซักไปก็ไปได้ไปเตอไปได้
ใกล้มากเหมืองหนึ่งเบอร์ใกล้มาก
ได้หนึ่ง
อยู่แถวโอคอนเนอร์
ขอหมอตรงเค
เฮ้ยมันอยู่ใกล้แค่มากเลยอะค่ะ
ได้แล้วได้แล้วขอหมอเร็วได้
แฟนกำลังขับไปแฟนกำลังขับไปรอแป๊บนึง
แคชโนบู โอเคครับผมก็ ตอนนี้ไปเคสอุ้มกันนะผมก็บอกเลยว่า
เขาทิ้งศพแล้วเหรอคะ
อุ้มมันจังอุ้มมันจังง่ายๆคือผมอ่ะเพิ่งอาบน้ำมาให้นะ ผมอ่ะเพิ่งอาบน้ำมาให้นะคนดูแล้วแม่งไปเคสอุ้มเว้ยไอ้เหี้ย
มารับได้ไหมคะพอดีว่าอยู่
ปากโคตรหอมมันนะบอกให้
น้ำเลยค่ะอยู่เกาะกลางน้ำ
ตอนนี้คือโอละเวงมากตอนนี้คนในบอลคือแบบสนั่นจออ่ะ
พิมพ์หน่อยได้ไหม หมอ
GRU พี่จิม GRU
นี่มันว่ายอยู่มันกำลังจะว่าย
PSIU อะค่ะหมอจิม
ไม่เอาเขากลับเลยเหรอแฟนไม่เอา
แคชโนบู ลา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 
พอสแกนพอสแกน
และจังหวะนี้ครับมีคนโดนอุ้มนะฮะบอกเลยว่าตอนเนี้ยเอาตรงเลยเว้ยผมไม่รู้เว้ยมีไม่มีเคส ผมไม่รู้เว้ยว่ามีอะไรบ้าง แล้วผมพอถามไม่มีใครตอบไอสัตว์เย็ดไม่ <laughs> ผมไม่รู้เว้ยว่ามีกี่เคสตอนเนี้ย แล้วผมไม่รู้เลย ว่ามีแบบ ไม่รู้ว่าแบบมีอะไรบ้างอะตอนเนี้ยแล้วไม่รู้ว่าใครอุ้มใครตอนเนี้ยไม่รู้เลยไม่รู้จริง อันนี้ผมพูดเลยว่าคนดู
แต่เผื่อมึงตามตูดมันอยู่เลย
ฟังนะคะเหลือกี่เคสหมอแจ้งหน่อย
เออ
ตรงเคเคลียร์
บอกว่าออกได้ปะโอเคครับ
ไม่ได้
สมศรีสลบกลางน้ำยังไม่มีคนไปรับนะคะ
เคลียร์ยังอะตรงพี่
กำลังไปครับกำลังไปสมศรีกำลังไปครับ
แคสโนบัวโอ้ยโอ้ย
ฮัลโหลพี่เวนตรงพี่เคลียร์หรือยัง
มี รถมารับเพื่อนอ่ะ
มึงยังเห็นอยู่ใช่ปะ
ตามอยู่ตำรวจตามอยู่
ฮัลโหลมืน
ใต้น้ำใต้น้ำตามอยู่
มืน
ว่าไงครับ
33776เคลียร์นะคะหนึ่งเคส
โอเคครับ
เป็นเวลา เอมาเบเชนา
ได้น่าจะโอเคสวย
เป็นเวลา
เอาขึ้นเจ๊ขึ้นฝั่งก่อน
คือตาเอาตนเลยเว้ย เป็นเคสอุ้มที่กูแบบไม่รู้ว่าจะทำเฮียดีตอนเนี้ยเข้าใจปะ ไอ้เหี้ยพอไปในเมืองก็บอกว่าอยู่นอกเมืองพอไปนอกเมืองก็บอกว่าอยู่ในน้ำพอไปอยู่ในน้ำก็บอกว่าอยู่ไหนก็ไม่รู้อ๋อ น่าจะเคลียร์อะไรเคสนี้นะครับก็ จากใจเลยนะเว้ย ไม่รู้จริงๆว่าใครอุ้มคันนะ
นี้ เรียบร้อยครับ
บีดิเกนออกมาตรงถนนนะครับ
บอกครับเดี๋ยวผมมารับนะ
เชียร์สวยอยู่วิวสวยอยู่นะครับ สวัสดีคนด้วยนะครับก็บอกเลยว่าเป็นเคสอุ้มที่แบบ
81827เกียร์แล้วนะคะ
โอเคเคลียร์เคสหนึ่ง
คือ ตอนนี้เคลียร์เคสที่เกี่ยวไปแล้วแจ้งว่าเหลือกี่เคสให้หน่อยครับ
ให้หน่อยครับ ครับก็เปลี่ยนเก้งง่ายๆถ้าครับมากอ่ะเขาเปลี่ยน
เผื่อขึ้นจากน้ำยังอ่ะจะได้
กำลังขึ้นมันคือมันลึกมากเลย
ดิเจตสกีอยู่ไหนอะฮอ
มีเรียกว่า
เหลือ5เคสเหลือ5เคส
ก็อยู่บนฮอเนี่ยอยู่ตรงฮอ
เหลือ5เคสนะคะตำรวจ ขอเช็ค
โอ้5เคสเดียว
นานแล้วใกล้หมดเวลาเราจะพุ่งไปเคสนั้นก่อนหมอ
ตำรวจมีคนส่งมาบอกว่าเพิ่งเบิกเจ็ตสกีลงไปตรงนู้นมีอุ้มศพ ในโทรศัพท์ดูหน่อยนะครับ
เขาปัดหรือเปล่าน้องเขาปัดหรือเปล่าน้อง
94638ฟังค่ะ94638รอ7ไปเคสนั้นก่อนจะหมดเวลาแล้ว
เราฝากขังได้ไหมเราค่อยกลับมาทำคดีได้ปะ
ตรงนั้นเคสนิ่งแล้วนะ94638
ทองกวาว94638ด่วนๆเลย
หอยไปรอที่ฝั่งเลยเดี๋ยวเจ็ตสกีเข้าไป
ตัวนี้สเก็ตอีเพิ่งออก ตำรวจกระจายกันเต็มกำลังเลยมันจะเป็น ทางขวานะตรงกลางแมป หมอนะ
อายุกับบีดิเกนออกมาตรงนี้นะครับ
ในสนอนะ
ไหนคะ
ว่ายมาว่ายมาว่ายมา
คือตอนนี้เคสในน้ำกี่เคสอะพี่
ตรงจุดผม
อ๋อโอเคค่ะ
เยอะเยอะมาก
โห
อีก5ป่ะใช่ป่ะเจ๊
ไอ้เหี้ยยาเคสเลยเหรอวะ
ตรงประตูหน้าสุดอ่ะไม่ต้องเปิดล็อกเลยนะ
เอาเข้าไปข้างในเลย
กูเจอแล้ว
ประตูสองชั้นน่ะนึกออกปะไม่เอาไว้ข้างหน้าแล้ว
กูเจอวะ
เขาเจอเพื่อนหรือใครอะไม่เอา
เฮ้ยผมเจอหนึ่งนะตามรถไฟทางมาตัดไม้ผมตามอยู่ GDP สีแดงดำ
ได้เลยนะดอม
ได้ครับได้ครับลงเผือกผมตามเขาอยู่ผมเอ้ยผมเจอเขาแล้ว
ปั๊มเลยปั๊มเลย เจ๊เข้าฝั่งเลยเจ๊ไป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  เอาไปรักษาก่อน
อยู่กับผมแล้ว
94638
หยุดเว้ยหยุดเว้ย สะพานสะพานสะพานตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
คือขอว7เข้าไปที่94638ได้ไหมคะน่าจะเหลือประมาณ5 นาที
ใกล้หมดเวลาแล้วน่าจะ39 นาทีแล้วมั้งตอนนี้
เจอเจอว่ะเจอว่ะเจอว่ะไอ้เหี้ยมาดิมาดิหนึ่งหนึ่งกับแคทอุ้มมาดิมาดิมาดิ มึงกูอ่ะมาดิน้องไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะเจอเจอได้แหละแหละเอาเลยเลยเลยสวย สวย มันจะลงน้ำนะมันจะลงน้ำนะ มาดิเหี้ย ลำ
ตรงสีช่วยแล้วใช่ไหม
ลำ21คนครับไอ้หมอชุบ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 มาชุบมาชุบมาชุบมา
ไหนเจ๊
เจ๊
เจ๊ศพอยู่ไหนเจ๊
21คนครับ21คนครับ
ศพอยู่ข้างผมเนี่ยพี่
แยกกันศพมันแยกกัน
อะไรหรอโคตรชิวอ่ะมีแล้วเปล่าวะ อะไรอ่ะโคตรชิวอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมึงค่อยขอบคุณกูที่หลังเลยเว้ยเข้าปะ เออมึงค่อยขอบคุณกูที่หลังเว้ยทำไง
แม่มึงอย่าเพิ่งมาขิง top form กันไปช่วยอีก5เคสขอร้อง
เฮ้ยเจอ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 รับเจอรับเจอรับเจอ
ตรงบีทาเก้นนะ
ตามรถไฟเหมือนเดิมเลย
เจ๊ไปเร็ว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 
ดอมเจอเยอะมาก เปล่าคุยเขียดดิฮะ
ไอ้หมอรอริมฝั่งเลย ตามไปแล้ว
รออยู่
ดอมดอมเจอตรงไหนดอม
รถไฟครับตัดไม้ครับ GDB แดงดำเหมือนเดิม
ดอมตามที่ตูดอยู่
ไม่ผมตามไม่ได้ว่ะ ผมแค่คาดสายตาเขาขี่ไปทางตัดไม้อ่ะ รวมดักมาแล้วกัน เพราะผมเจอเขาขี่อ่ะ
มาในน้ำนะบีทาเก้นนะคะเจ้าหน้าที่บีทาเก้นนี่หน่อไหมใกล้เลยใกล้ถึงแล้วอะค่ะ
อยู่ค่ะ
เชียร์สโนว์บอย
จะหมดเวลาแล้วค่ะ
ไม่คือทำไมวะ เป็นเคสอุ้มที่แบบโคตรโง่อะเอาตรง ไม่ได้จะขอด่านะ แต่ก็แบบว่า
บีทาเก้นค่ะเคส
ใครขับเจ็ตสกีอยู่ใกล้ส้มปล่อยอ่ะ
หมออยู่กับตรงบีทาเก้นค่ะ กำลังไปค่ะตรงเคสบีทาเก้น
คนเข้าตู้หนึ่งคน
โอ้หนึ่งคนไม่ใช่
รัวแล้วตอนเนี้ยน่าจะเข้ารัวใช่ใช่น่าจะเข้ารัวแล้ว
เขาสองคน
น่าจะไปทางนั้นอ่ะ
เขาสองคนได้เหี้ย
ชุบชุบเจ๊ใช้ AED เลยเจ๊ AED เจ๊ AED AED เลยเจ๊เร็วเร็วเร็ว
เชียร์อะไรสัตว์
ยังตามอยู่ปะดอม
ผมหาไม่เจอแล้วครับ ผมหาไม่เจอแล้วครับ ผม
ไปทางตัดไม้อ่ะ
จังหวะเคลียร์เคสอะของผมเจอผ่านครับเจอผ่านอะ เขารถไฟแล้วผมขึ้นไปไม่ทันครับ
ใจแบบนี้อันนี้ไม่มั่นใจน่าจะเป็นโอเว่นหรือเปล่าโอเว่นกับบ๊อบบี้
โอเว่นโอเว่นกับบ๊อบบี้โอเว่น
เชียร์สโนว์บอย
ค่าตัวผู้เสียหายมันสติที่30,000ใช่ไหมคะ
ขับชิว
แล้วก็หลบหนีด้วย
หลบหนีเป็น31,000 1 ชั่วโมง 10 นาที
ๆขับชิวๆเจอศพคนอยู่ได้ไง
แหนมอย่าทำข้างหน้านะทำข้าง
เหลือ6เหลือ5เหลือ5
โอ้โหเหลือ5ไอ้เหี้ย
มี5แล้วไม่ใช่เหรอหมอ
ใช่ปะ
เข้าตู้ไป2
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันมีเพิ่มมาจี้
เย็ดเคเหลือ5เคสไอสัตว์พ่อมึงนะ
มีนี้แล้วลำหนึ่ง
ถ้าเกิดคนอุ้มอ่ะมันจะไม่ค่อยผ่านอยู่ที่เท่าไหร่เว้ย
หรือว่างอ่ะมีใครรับได้ไหมที่สอนอ
เฮ้ย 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 เฮ้ยไอสัตว์
ตอนนี้ต้องรอเคสก่อนตอนเนี้ย
ไอสัตว์อยู่ไหน เฮ้ยแปลกๆนะไอ้เหี้ย แปลกๆนะไอ้สัตว์
เคลียร์ทีนึงครับ
โอเคไม่เจอแล้วไป Casino boy อ๋อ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 
แครอนออกมารับเคสนี้หน่อย
เคสอะไรคะ
ทำคดีเนี่ยข้างหน้าแซนดี้อ่ะ
ไม่คือประเด็นคือแบบผมเพิ่งมาเว้ยอาบน้ำมาอะกูเหม่อคือผมเหม่อมาใช่ไหมแล้วเข้าวอลมาปุ๊บ เขาอุ้มกัน แล้วแบบ แล้วผมไม่รู้เลยใช่ปะตอนนั้น แล้วเมื่อกี้ผมเพิ่งขับไปเจอร้านนั้นอะร้านรถไฟร้านเดิมอะของคนอุ้มอะคือผมดักคือผมเอาง่ายๆคือผมมาคิดไม่ออกเว้ยว่าผมอาจจะไปดักตรงไหนเว้ยผมก็เลยดักตรงเดิมแม่งเลยสัตว์ก็เลยเจอนะ
แฟรอนเดี๋ยวแฟรอนไปกับพี่มา
เป็นไอ้โบ๊ทนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
คือเนี่ยมันมีคนอุ้มกัน
มาทำคดีคนนึง
โอเวอร์กับอินเดีย ใครโดนอุ้มก็ต้องเป็นโอเวอร์อยู่แล้วครับเพราะว่าไอ้เหี้ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นไรไม่รู้ คือแบบโอเวอร์ผู้หญิงมันเยอะ
แฟรอนอยู่แซนดี้ให้ค่ะ
มีแบบมีใครจะเอาไปไหม นี่ไปกับทิกเลย
นะครับ
ถ้าอยู่แถวพาเลโตเบย์ไปเปิดประตูสนอให้โอเวอร์
ขออนุญาตไม่รับเคสนอกนะเดี๋ยวช่วยตำรวจดีกว่าเพราะมีคนอยู่โรงพยาบาลแล้วอ่ะมันเสียเวลามันเสียคนอ่ะ
ครับ
โอเคครับโอเค เดี๋ยวผมอยู่ส้มปล่อยช่วยส้มปล่อยให้
คือตอนนี้เราได้แค่รอเคส
หมอข้างนอก
ล่าสุด
เข้ามาด้วยนะคะเคสเยอะนะไม่ไหวแล้ว
แฟรอนรู้ไหมว่าคนไปแกคือใคร รู้ที่โดนอุ้มอ่ะ
ไอ้โบ๊ท
โบ๊ทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้
เฮ้ยโบ๊ทผมช่วยรอบนึงแล้วนะโดนอุ้มอีกแล้วเหรอ
ตอนนี้ยังมีเคสอยู่ใช่ไหม
ใช่แฟรอน
มีค่ะอีกประมาณ5เคสนะเหลืออีก1 นาทีกดได้
ใช่ใช่ใช่เสียงโบ๊ทเสียงโบ๊ท
มีในน้ำอีกไหม
ผมว่าถ้าสมมติว่าไอ้พวกโดนอุ้มเนี่ยคือเราขังไว้ในสอนอด้วยเลยไหมไอ้คนโดนทำร้ายเนี่ย แม่งออกไปโดนอุ้ม
ที่ฟูดนอก
เออว่ะแล้วก็ให้ปล่อยให้เขาอยู่ในสนอไว้อะ
โตให้
แพท
โอ้โหใครเขียวโอ้ยฟ้าใครขี่วะ
เยอะไหมครับกี่เคสเลย
เหลือ5เคสแต่ไม่
อันนี้เคสนอก
ไอ้เหี้ย
ที่ดำน้ำล่าสุด
ที่ดำน้ำนะหมอโอเคครับ
ไม่เคสนอกไม่ใช่ไม่ใช่เคสอุ้มไม่ใช่
คือมันแบบว่า
ตอนนี้อุ้มเหลือ4เคส
เอ้ยเอ้ย เอ้ยผมเจออาร์มสองว่ะทางฮอมโป
ถ้าสงสัยเราเปิดไซเรนตามดูเลย
ได้ครับลองเผื่อ
ถ้าเขาไม่หยุดแล้วมีศพบัมเลย
ได้อาร์มสองค่าจรวด
ให้อยู่นี่ดักให้อยู่ รถ วางไปฝั่งนึงไปฝั่งนึง
ขออนุญาตให้ลงรถให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
วายอยู่ไหมวายอยู่ในวอลไหมอยู่ค่ะอยู่วายออกรับเคสนอกให้หน่อยนะ
ครับ
ไม่ได้ครับ
วายอยู่กับเพนค่ะ
ใครเอารถไปสอบมาเนี่ย
รถอยู่นู่นหมดเลยไงไม่ได้เอานี่มาเลย
ไม่ตอนนี้มีเคสในน้ำไหมตำรวจ
ไม่เบอร์
ไม่ยังนะ ไม่ยัง
แต่งหย่อนนู่นแล้ว
ตอนนี้มีเคสในน้ำอยู่ปะ
เมื่อกี้ผมดูแล้วครับไม่เจออะไรครับไม่เจออะไร เป็นแค่เข้าเฉยๆมันรอ standby มากกว่า
ผมว่าหมดแล้วอ่ะเจ๊จริงๆ
เขาไม่กดมาแล้วอ่ะ
หมดแล้วผมว่าหายหมดแล้วเราเคลียร์กันได้ไปหลายเคสเหมือนกันนะแล้วเราก็หา
เราเคลียร์เคสอุ้มไปก่อนไม่เป็นไร
เดี๋ยวรอดักดูอีกสักรอบนึงหมอว่าจะมีใครส่ง GPS หรือเปล่า
ขับตามแม่งเลยเฮีย ขับตามแม่งเลยสัตว์
ก็คือสรุปว่าเข้าตู้แค่สองถูกไหมคะ
เข้าตู้สองคนครับ
เฮ้ยผมช่วยไป11เฮ้ยผมช่วยไป3
อ๋อเก่งเก่งมากเลยฮะ
นิดนึงนิดนึง
เก่ง
เฮ้ยทำไมหมอทองกวางเสียงแปลกๆครับ
ไต้หวันลงคอครับ
โอเวอร์ใครเข้าตู้บ้างวะ
โอเว่นกับบ๊อบบี้
โอเว่น
10 กว่าเคสโดนหายไป2ใช่ไหม
เยเดอร์
แล้วที่หลุดไปกี่คนอ่ะที่หลุดไปกี่คน
3 คน
สองคนที่หลุดไป2 คน
อีก2ยังอยู่
แล้วเกี่ยวอะไรอ่ะ
ที่เหลืออยู่ใช่ป่ะ
สองยังอยู่หน้าสอนอเลย
เจ๊เคสอะไรจะอัดจะได้ไปฟัง
อันนี้คือเขายังไม่จบใช่ไหม
ยังเขารอเจคดี้อยู่ที่สอนอแล้วอเล็กก็มาด้วย
ใครนะ
มาหมดเลยอ่ะ
อเล็กก็มาด้วย
เกี่ยวอะไรอ่ะ
ไม่แล้วรู้ได้ไงแล้วเกี่ยวอะไร
ก็เขาเป็นสภาไงเขาอาจจะต้องช่วยแก๊งหรือเปล่า
ไม่
เกี่ยวกับเขานะ
แต่ประเด็นนี้เราก็คือ
เอ้าสรุปสภาช่วยแก๊งเหรอในตอนประชุมผมได้ยินว่าอะไรนะสภาอยู่ฝั่งตำรวจอ่ะ
เฮ้ยขอละเฮ้ยขอละ
เคสเคลียร์แล้วใช่ไหมหมอ
โดนที
ไปตำรวจกลับวอ
ไวไปหน่อย
หมอมีอะไร
คุณหมอมากนะครับ
หมอโรงพยาบาลมีไหมคะ
ไปตำรวจ กับวอกวนวอหมอ
ตอนนี้คือเคสอะเบื้องต้นคือไม่กดมาแล้วนะคะ ก็ยังไงถือว่าเคลียร์ไปก่อนถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะเรียกไปอะค่ะ ขอบคุณตำรวจมากนะคะ
ตลอครับ
โอ้ยินดีฮะยินดีครับยินดีที่ใช้บริการนะ
เจ๊หอยเจ๊หอย
See you.
เจ๊หอยเจ๊หอยฮัลโหลหมอได้ยินไหม
ว่าไงว่าไงว่าไง
ปลาละอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ปลาละ เดี๋ยวไปเหมือต่อแล้วคนดู เดี๋ยวไปเหมือต่อแล้วใช่ไหม ก็จบแล้วนะครับสำหรับเคสอุ้มนะครับ ก็ถ้าก็ชอบการไล่ของผมเนี่ยหรือว่าการดักไล่ของผมเนี่ยมันอาจจะไม่ดูแบบเต็มที่มากๆเพราะว่าผมแบบอาบน้ำมาเว้ยแล้วเข้าเมืองก็คือยืนรำอยู่สนบนอ่ะอาบน้ำมาใช่ไหมล่ะพอมาปุ๊บเขาบอกว่ามีเคสอุ้มกันผมเลยแบบรีบมาเว้ยก็อย่ารีบหาแบบหาตำแหน่งอ่ะ ใช้ sense อ่ะใช้ sense หาเอาอ่ะเข้าใจปะเออไอ้แค่แบบ ถามคนในวอลแม่ไม่ตอบไม่มันทำเพี้ยกันรู้อ่ะเข้าใจปะ เออมันก็ไม่ตอบมันก็แบบเออมันก็ทำเคสมันก็ทำแบบคดีมันก็หากันอยู่อ่ะเข้าใจปะเออถามใครแม่งก็ไม่ตอบผมก็แบบเออไม่ตอบแม่งก็ตอบว่าไอ้เหี้ยแบบไอ้เหี้ยคนที่โดนอุ้มไม่ใช่เพื่อนกูไอ้สัตว์อะไรเงี้ย กูก็แบบเออ ช่วยอะไรก็ช่วยอะไรวะไอ้เหี้ยอะไรเงี้ยก็ปล่อยเลยท้ายก็ช่วยได้หนึ่งคนนะ ช่วยได้หนึ่งคนนะไอ้โบ๊ทนะก็ถือว่าได้อยู่ถือว่าไม่แย่ไม่แย่ไอ้โบ๊ทด้วยนะช่วยไอ้โบ๊ทได้อยู่ถือว่าแจ๋วเลยไอ้โบ๊ทถือว่าโชคดีไปที่เจอกูแล้วกันท่าน พอเมื่อกี้ผมแบบดักลายเดิมเลยรางรถไฟอ่ะนะครับผมดักลายเดิมเลยเอาง่ายๆผมดักลายเดิมเลย ก็คือรางรถไฟอ่ะก็คือเจอนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่นะครับ ก็เจอขับผ่านก็ชนเละไปก็ถือว่าแจ๋วครับแจ๋ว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  นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ